ปันนา จ้ะ จ้ะเอ จ้ะ ปันนา เร็วเร็ว เจตาตาปันนานี่
ปารินดูโบอะไรเป็นอย่างนี้นะลูก ปารินคะปารินไม่เงยหน้ามองเลย
ปาลิน
ปาริน
ปาลิน
อ้าว
ปาลิน
ปานาไปจับถุงเท้าน้อง
คุณแม่มันเปื้อน
เพื่อนอะไรครับ
มันเปื้อนหญ้า
อ๋อล้างแล้ว
อืม พี่ปูมานั่งกับน้องสิครับ
คุณนั่งกับน้องนี้ อันนี้นั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง
ไหนมารีวิวน้องสิคนไหนชื่ออะไร
อ่าไหนดูสิสวัสดี
ข้างหลังน้องอะลูกเออตรงนั้น
อ่าใครชื่ออะไรมั่งคนนี้ชื่ออะไร
คนนี้เหรอ
ครับ
ปันนา
ไม่ใช
ปาล
ปา
่
ีอีกคนนึงอะลูก
ลีน อีกคนไม่ชื่อปันนา
พี่ปูนเอาหมอนไว้ข้างหลังน้องปันนาสิลูกเดี๋ยวน้องปันนาหงายท้องอะลูก
เอาจะขอคนเลย
อ่า อ่า ไหนน้องคนไหนคนน้องคนไหนเป็นคนที่หนึ่ง
เออปันนา
ปันนาเหรอโอ้เก่งจัง
ปาลีนเป็นคนที่สอง
โอเคพี่ปูนบ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย
ตบมือลูกตบมือ
บาย
ตบมือตบมือ
บาย บาย
นี่พี่เคมีคลิปน้อยไหม พี่เคคลิปน้อย